เฮ้ยไม่มีตังค์มาปลูกข้าวเลย เล่นใครอ่ะ
เติม Robux สิ ร้าน Elite Shop บริการเติม Robux มีทั้งแบบ ID บวก pass และแบบกลุ่ม rate 4ด้วยนะ ลิงก์อยู่ใต้ล่างเลยจ้า
โอ้จริงดิ
ใช่แล้วใช่แล้ว ซื้อเลยซื้อเลยซื้อเลย
ต้องต่อยกระสอบทรายนานแค่ไหนเนี่ย กว่าเวลจะอัพทำไงดีทำไงดี เฮ้ย มี game pass คูณ2นี่หว่า เฮ้ย เติม Robux ดีกว่า ร้านนี้เลย Lolibuck Shop rate 4-5 ลิงก์อยู่ใต้ล่างเลยครับ
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแฟนเพจพี่ด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ map Dio Dio Bizarre Sleep นั่นเองนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำเจ้าตัว Piggy The Destroyer เนาะน่าจะอ่านอย่างนี้ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ จิ้วมาแล้วเจ้าหมูน้อยสุดน่ารักนะครับ ก็ตัวนี้น่าจะย้อมมาจากStar Platinum นะครับ ดูจากผ้าพันคอแล้วน่าจะเป๊ะเลย ชัวร์ไม่ใช่ให้กระโดดต่อยหน้าเลยครับประมาณเนี้ยตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราบอกวิธีทำก่อนก็คือไปที่ Hell เหมือนเดิมนะครับ ก็คือที่นรกนั่นแหละ ก็คือเลเวล 10,000 ถึงสามารถเข้าได้ แล้วเราก็ตีมอนนะครับ จน drop เจ้าธนู regen นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นภาพไปดูว่าธนู regen เป็นไง แปะนี่ประมาณนี้เห็นไหมดูข้างล่างตรงช่อง item นะครับพอขึ้นมาแล้วเราก็ปักนะครับ มันมีโอกาสออกได้หลายตัวนะครับ มันก็จะสุ่มไป แต่ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่ออกบ่อยอะไรเนาะตัวนี้ เดี๋ยวเราเปิดเสียงเกมนิดนึง ดูซิว่าตัวนี้มันมีเสียงอะไรแปลกๆไหมเดี๋ยวเราหาธนูธรรมดาซะหน่อยดีกว่า พอดีช่วงนี้จนก็ได้ก็ได้ก็ได้ เดี๋ยวเราซื้อ Requiem แป๊บหนึ่งนะครับ ไม่ใช่สิซื้อ arrow ธรรมดาแป๊บหนึ่ง เราจะทำเป็น Piggy Requiem ยังไงล่ะ ปักไปละ ปักเซจึกงานเรียบร้อย โอเค ตอนนี้ก็ Requiem แล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปเริ่มรีวิวกันเลย โอเครีวิวกับมอนแล้วกันคลิกซ้ายครับก็ต่อยปกติ ต่อมาครับเป็น skill E จึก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 มันจะมีแสงแวบหนึ่งอะที่เหมือนเจ้าโกเอพิเลียเห็นไหมเวลาต่อยกระจายออกนี่ดูให้ชัดๆปุ๊บแต่มันมองไม่ค่อยเห็นนะพอดี damage เยอะเกิน ต่อมาครับ skill R ตึบ นี่ไม่ปกติมาก ต่อมา skill T โอ้โห T นี่มันคืออะไรรู้ไหม มันคือ Go SP l i e Requiem คล้ายๆไม่ใช่ดิ มันคล้ายๆนี่สิ ใบมีด The World นี่โยนมีดโยนมีด ชิว ชิวมาก็ประมาณนี้ต่อมาครับ skill Y มีไหมเรามาดูกันนี่มันท่าเตะในตำนาน The World Stand เราจะเห็นตัว Y ว่ากดได้โคตรนาน เหมือนมันย่ำเท้านะไม่ได้เตะนะย่ำเท้าตืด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 อ่ะต่อมา skill F มีไหมเดี๋ยวเรากดดู เฮ้ย skill F นะครับจะมีกับดักวาง เดี๋ยวเราจะวางให้ดูตรงเมาส์เห็นเมาส์ใช่ไหม สักครู่เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน นี่เป็นกับดักนะครับถ้าใครมาวิ่งเหยียบเนี่ยก็ติดกับดักนะจะค้างอย่างนี้นะครับแต่ถ้าใครเลือดน้อยๆเนี่ยเราโดนกับดักพี่ก็อาจจะตายได้เลยนะครับเพราะพี่ damage ค่อนข้างเยอะ เนี่ยมันจะเดินไม่ได้ไปทำให้เดินไม่ได้ ก็ถือว่าดีนะ สำหรับใครแบบแกล้งคนอย่างเงี้ยเดินมาเหยียบกับดักแล้วก็ตายแบบงงๆเอาเฮ้ยแล้วมันจะเดินไม่ได้เลยเหรอ หรือไงอ่ะ เดี๋ยวนะอันนี้น่าจะบั๊กนะ รู้สึก พี่จำได้ว่ามันยังเดินได้อยู่นะ มันแค่ล็อกขาแป๊บเดียว ต่อมาลองดู skill H ว่ามันจะมีไหม เฮ้ยมีวะอ๋อ เป็นดูดเลือดแน่เลย เหมือนเจ้าThe World น่าจะเป็นดูดเลือดนะครับตัว H อีกสักทีสินี่ปึ้งปึ้งโอเค ก็เป็นประมาณนี้ สำหรับตัวนี้ กระโดดอะไรก็ไม่มีนะรู้สึก เพราะลองกระโดดแล้วมันไม่มี โอเค ก็มีวันนี้สำหรับตัวนี้ ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับใครที่สนใจอยากจะหาก็อย่างที่บอกในต้นคลิปนะครับว่าสามารถหาได้ง่ายๆหาไม่ยากมากนะครับก็คลิปนี้คงไม่มีอะไรแล้วก็ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอด้วยนะครับใครอยากสอบถามอะไรสามารถคอมเมนต์ได้เลยไปแล้วครับบาย